เอาละครับผมก็ขอกล่าวต้อนรับนะฮะ ได้ไฟล์มาแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของ ภาคย้อนหลังนะ ของคู่ RAP-CATS19 ครับ กับทางด้าน Titan of Universe นั่นเอง ก็ คู่นี้เราจะพยายามไม่ replay นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ผลนั่นเอง ดังนั้นเราจะ run กันยาวๆนะครับ โอเค เดี๋ยว เราตัดไปที่ในเกมกันเลยดีกว่า เพราะว่า ไม่มีหน้า draft นะ ผมจะพยายามไม่ spoil ผลนะ ก็จะเป็น semi-final อีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับตรงนี้ฮะ Raptor Cat 19 ครับ อยู่ทางด้าน Blue Side ฮะส่วนทางด้านของTitan of Universe ครับ อยู่ Red Side นะ
Welcome to Summoner's Rift.
แล้วมีการเดินลงมากันเลยครับ ปักหวาดไปแล้วสำหรับชิรายุกิโทโมเอะนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เห็นแต่ว่า
30 seconds until minions spawn.
ตรงนี้ฮะ จัสซูซัฟเฟอร์ก็เห็นเรียบร้อยนะว่าเดินมาแคมป์นี้ จริงๆก็ได้ครับทางนี้แต่ผมว่าถ้าจริงๆเดินลัดไปทางนี้น่าจะดีกว่า อยากจะไปต่อฮะฝืนไปต่อครับ แผ่รู้ไหมว่าเขามีหวาดฮะ แล้วปักหวาดลงไปครับสแกนเรียบร้อยฮะโป๊แตกครับ ได้ไปคนละ10โกชวนนะครับ gold lead นำไป30 บาทฮะ แล้วพยายามเดินกลับไปครับป๊อปปี้เดินมาวอร์ดทิ้งไว้แล้วขากลับฮะอ้าว
Minions have spawned.
Seismic Shard ไปแล้วครับ โอเคฮะเราแนะนำเลนกันดีกว่าครับ เพราะว่าคงไม่มีการเจอกันแล้วฮะ Raptor Cats 19 ครับผมเลนล่างครับไคสะกับป๊อปปี้นะ เป็นทางด้านของ จัสุซัฟเฟอร์ที่เล่น AD Carry กับ ทางคุณป๊อปปี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ ไม่เป็นไรฮะ ขออภัยด้วยจริง ส่วนทางด้านของเลนกลางครับโซอี้ฮะ เล่นเป็นโซอี้ครับ เท่เหลือเกินครับ jungle ครับเพคาริมนะ เล่นโดยโอนี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไปเวทด้วยเพราะว่าได้ข้อมูลมาแล้วแต่ว่า เขารู้ฮะเพราะตรงนี้มีหวาดไว้อยู่ครับ เลนบนเป็นมอเตอร์ไคเซอร์ที่เล่นโดยเกวนนี่นะ ส่วน ฝั่งทางด้าน TU ครับผม หรือ Titan of Universe นะเล่นบนนราทิพย์เล่นเป็นเรงตันครับ mid lane ครับโยเนะเล่นโดยชิรายากิโทโมเอะนะ แล้วก็ jungle ฮานะที่เล่นในส่วนของ ทาริยาครับ คู่ล่างอย่าง NPK กับป๊าป๊าส้มจุดครับที่เล่นเป็นทริสาน่ากับตอติโรสะ เราจะไม่ได้เห็น draft หรืออะไรกันเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็น replay นะ ขออภัยด้วยจริงๆเนื่องจากเวลามันชนนะผมเลยต้องทำการพากย์คู่นี้เป็น replay แล้ว วันนี้ที่ไป ward red buff มาเรียบร้อยครับ ก็น่าจะแลกฝั่งเล่นกันไปฮะ แต่ว่าเหมือนจะ half clear ที่ฝั่งบนนะฮะ แล้วก็รีบกลับมา full clear ที่ฝั่งตัวเอง เช่นเดียวกับฮานะผมฮานะเองก็ half clear ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเอา เดี๋ยวนะไม่ดิเขา half clear ฝั่งตัวเองแล้วต้องรีบไป half clear ข้างล่าง แต่ว่าไม่ครับเหมือนจะเข้าแล้วข้างล่างดึงมาป๊อปปี้กด barrier ไปแล้วด้วยแล้วปาหินมา1 2 3แต่ว่าเหมือนจะ skill เผื่อไปหน่อยครับ กลายเป็นว่าตัวเองเจ็บหนักมาแล้วแล้วแฟดไปฮะฮานะอ้าวแล้วไปโดน skill W จากทางด้านของไคซาไคซามี red buff ตามมาตี auto ปกติอยู่แต่ปะปาส้มจุดจะหันไปตีไหมและเคาะสวนไปครับปะปาส้มจุดเจ็บหนักมากต้องจ่าย Rocket Jump ออกไปฮะ แลก kill กันไปแต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับเพราะบอกเลยว่า ความซวยมันมาเยือนทางด้านทาริยาทาริยาจะไม่มี buff ในการเอาไปฟาร์มฮะ โอ้แล้ว under ดีครับงี้ รออะไรฮะ
I'm not going to learn anything just standing around.
โอ้แล้วเชียวกิโทเมครับโดนทางด้านโซอี้เก็บ kill ไปฮะ solo kill นะ ตรงนี้ฮะมาเจอเวนนี่ครับจิ้วจิ้วจิ้วไปฮะแต่ว่าไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ คือ draft comp ของทางด้าน Titan Universe ครับมาทรงเดิมฮะ รอเล่น object นะครับ เพราะว่าทายาคือ gank ก็ได้แหละแต่ผมว่าเขาเล่น object น่าจะดีกว่า ตรงนี้ครับโอนี่เดินเข้ามาข้างหลังฮะพยายามจะมา invade ครับ แต่ว่าเห็นครับเลยน่าจะตัดใจฮะ แต่ NPK เวล2เดินไปอย่างนี้จะดีหรือเปล่าครับชิเวกิโทโมเอะมามีลมด้วยและปา Mortal Steel ไปไหมครับบึ๊บไปฮะ stun ไว้ได้ถึงจังหวะโอนี่พยายามกด Devastating Charge ถอยออกมาแล้ว ดึงมาจังหวะนี้ป๊อปปี้กวาง barrier ขัดได้สวยครับมี skill จากทางด้านของฮานะมาแต่ว่า ทางด้านป๊อปปี้ตัวแตกไปครับโซอี้ก็ต้องถอยครับเพราะว่าปาปาส้มจุดมาด้วยครับ แต่อยู่ดีๆฮะเหมือนเป็นปาร์ตี้ที่เลนกลางฮะ raid boss หรือเปล่าครับ ส่วนทางด้านของRAP-CATS19 นะไม่มีอะไรยากครับ รอเล่น object แล้วก็ set fight ด้วยกันนะแต่ว่าตรงนี้ครับฮานะเข้ามาเจอกับโอนี่ครับและ จ้องอยู่ฮะยังจ้องอยู่สะบัดไปปึ๊บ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 แล้วแฟดมา stun สวยมากจากทางด้านของราทิพย์และเรียบร้อยฮะเก็บ kill ไปได้ครับ โอ้เรียกว่ามาสายตาใช้สายตาจ้องนะครับ แล้ว อ้าวอัลฟาบุ๊กมันจะเกิดด้วยบอกเลยว่าฮานะเก็บไปแน่นอนครับไม่รอช้าฮะ คือ Shredded Volley ของ ริยาเขา ฟาร์ม minion ง่ายนะพูดจริงๆแล้วมันฟาร์มในป่าสบายมากเลย ต้องดูว่าจังหวะ gank ด้วย Seismic Shove กับ Unravel Earth เนี่ยจะคุ้มค่าแค่ไหนฮะ เพราะว่าด้วยความที่เอามาเป็น Dark Harvest มันกลายเป็นว่าบังคับให้เขาต้องออกมา gank ครับเพื่อเติม stack นะ จะ passive farm ไปเรื่อยๆไม่ดีเท่าไหร่ฮะ แต่เฮคาริมของโอนี่คือเข้าได้นะ เข้าได้ครับพูดถึงเข้าได้ก็มาเลยครับดึงเปิดไม่ให้ดิคุณทะเลาะแล้วโขกไปอย่างเงี้ย NPK ค้ำอยู่แต่ว่าน่าจะต้องเป็น NPK ที่แรกไปหรือเปล่าพยายามเข้าไปด้วยเดวิดชิงชันเตะอัดคือไปครับป๊าป๊าส้มจุดต้อง rocket jump ออกไปฮะ เรียกว่าเข้ากันแบบทันจังหวะนะเพราะว่าเอาแล้วฮานะกระโดดลงมาตรงนี้ครับจะดีหรือเปล่าฮะไฮสปีดโชปมาแต่ Unravel Earth เพิ่งวางออกไปมี ulti teleport มาจากนาราทิพย์แล้วลงมาบอกเลยฮะ teleport บูดครับ ทางแก้ฮะคือทางเดียวคือ สไลด์กลับไปฮะ อ้าวอย่างนี้บูดของจริงครับเอาแล้วเดี๋ยวนะฮะ โอ้โห ขอเดาว่าน่าจะโดน Hex Flash ตบอัดคือนะเพราะว่าเมื่อกี้ Hex Flash cooldown นะครับ โอ้ สถานการณ์ไม่สู้ดีฮะจังหวะนี้ เลนบนนะนาราทิพย์ครับตบแรกอยู่ครับแต่เกวนนี่บอกเลยก็มานี่ครับลูดกลับมาหนึ่งทีแล้ว จุ้งฮะจุ้ง คือ skill ป๊อปปี้เนี่ยไอ้ Steady Presence เนี่ยคือมันสามารถกันจังหวะจะ พุ่งเข้ามาได้นะหรือพุ่งออกก็ได้นะฮะ ตรงนี้เชียกิโทเมะพยายามจะตีแลกกับโซอี้แต่ว่า โซอี้ไม่เจ็บครับ ไอ้ skill พูดถึง Steady Presence เนี่ยครับมันเป็น barrier ที่กันการใช้ skill ที่แบบ พุ่งเข้าพุ่งออกแล้วคนที่จะซวยครับคือเลนล่างทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นทริสนาหรือว่า จะเป็นนาติลูสครับ เพราะว่าทางทั้งคู่นี่คือแบบว่าโดนขังในกรงได้หมดเลยครับ แล้ว Heroic Charge นี่คือถ้าเกิดสมมติว่า Hex Flash อัดเข้ากำแพงนี่คือยังไงก็ เน้นๆนะ อ้าวและป๊อปปี้ครับ NPK over position ไปหรือเปล่าฮะแต่ว่านี้แปะมันก็ยกไปแล้วดึงมาไม่สวยเท่าไหร่มีฮิวเสริมขึ้นมา Exhaust ถูกจ่ายมาอีกทีหนึ่งแล้วสุดท้าย NPK โดนเช็คล้ำหน้าครับเก็บ Rampage ไปนะสำหรับทางด้านของไคสะจากซูซัฟเฟอร์ครับโซอี้ปาสลิปปี้เทอร์บับเบิลมาและจ่ายแฟนออกไปอย่างนี้ฮะ โอ้ไม่น่าต่อครับ แล้วเป็น timing ที่ไม่ถูกเท่าไหร่นะเพราะว่า pressure ที่ตามมาตรงนี้ครับโอนี่ก็ไหลเข้ามังกรนะ First Drake ไปฮะ เอาครับ เข้าหลังบ้านแน่นอน และน่าจะเป็น First Race ของทางด้าน Rap Cat ไปอะ ไม่น่าจะโดนแย่งนะ
Blue team has slain the dragon.
ผมเจอแล้วชื่อเขาชื่อเหมยโกะแน่ๆ ถ้าผมจำไม่ผิด ตรงนี้ฮะฮาน่าเมื่อเห็นว่าเสีย object อย่างมังกรก็พยายามมาเอา Rift คืนนะครับ ก็น่าจะได้ไปฟรีๆแต่ว่าจะไปเล่นเลนไหนเนี่ยแหละ อาจจะเลนบนหรือเปล่าเพื่อไม่ได้เล่นเลนบนไม่ทันแล้วเพราะนาราทิพย์ไททันเขาของ ไม่น่าจะทันกดดันไปไม่ทันแล้วมันเลย early มาประมาณหนึ่งแล้ว น่าจะไปปล่อยกลาง เพื่อดึง space ไปให้โซอี้ไปเติมไฟมากกว่า ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้คือทางด้านของ TU ครับ ใจเย็นครับ ฟาร์มก่อน เพราะว่า early game อย่างเรตันตอนนี้ก็คือ under ไปแล้วนะ เนื่องจากเสียตาม แต่ว่าถึงแม้1 kill แต่ว่าของมันไปจมที่ Mercury Tread เนี่ยแหละ เป็นนี่ตอนนี้ก็เดินลงไปเติมในป่านะ เพื่อดูว่ารอบนี้จะโดน invade หรือไม่ครับ อาจจะรอ set up แบบเดิมนะฮะ เอาจริงผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าถ้าสมมติว่าป๊อปปี้เขา Steady Presence ครับ ขวางจังหวะที่โยเนะกำลังจะ โซวันบาวกลับอ่ะ มันจะโดนขัดไหม นะเข้ามา Mortal Steel แล้วก็ถ่ายออกไปครับ ไม่มีอะไรนะ มันเล่นง่ายๆอ่ะ ข้างบนก็พยายาม trade กันไปครับ เนี่ย trade เข้าแล้วก็ถอยออกมาแต่ว่าด้วยความที่เกวนดี้เขามี sustain จากท่า W นะ มันทำให้เขาจะได้เปรียบนราทิพย์มากกว่า เพราะว่า นราทิพย์เองถึงแม้ว่าจะคูดมิกปั่นเอา sustain มาได้ แต่มันต้อง Fury ขึ้นกันนะ ไม่งั้นก็คือ เจ๊งฮะ แล้วเหมือนมีความพยายามอยากจะ gank ครับ แต่ว่าฮานะไปจ้าเอครับ หลบสลีปทับเบิลไปได้ฮะ โซอี้ได้เขินไปหนึ่งช็อต แต่ว่าตรงนี้ครับ กลายเป็นว่าปะปาส้มจุดต้อง Rocket Jump ไปแล้ว NPK ครับไม่มี Rocket Jump ครับ น่าจะต้องมอบฮะ042 ครับ แต่ว่าเลนกลางครับ ตรงนี้ฮะมาเก็บโซอี้ไปได้แลกคิวไปฮะ1-1แล้วไหลมาตี turret เลนล่างครับ น่าจะได้ไปอีกหนึ่ง plate นะ2 plate ด้วยซ้ำทันหรือเปล่า ผมว่าไม่ทันครับ น่าจะได้อีก plate หนึ่ง เพราะ wave นี้รถถังมาแล้วด้วย แต่รถถังเขาจะมาช้ากว่านะ ก็น่าจะไม่ทันแหละ ต้องกลับไปต้อง recall กลับไปนะ เพราะว่า ถ้าไม่กลับตอนนี้ก็คือ เนี่ยพยายามรีบตีกลับแล้วก็ ฝั่งทางด้านของ TU เหมือนจะไม่ปล่อยให้กลับครับมี teleport มาดักหน้าจากโยเนะแล้วดึงมาวันนี้สวยมากมีทางด้านของ ultimate มาขวางไว้ฮะแต่ว่าสุดท้ายครับจะเสียป๊อปปี้ไปแน่นอนเรต้าไม่ให้ดีเฮคาริมเดินเข้ามานะครับโอนี่ยังไงต่อไม่มี ultimate เดี๋ยวดิ้งใช้ไปแล้วพยายามค้ำอยู่แล้วโอนี่ตัวระเบิดนะโดน Master Shot กับพิงแล้วก็ตึกไปจาทูซัฟเฟอร์ต้องแฟดออกมาแล้วโซอี้มาเก็บงานสวยมาก2ตัวกระเด้งไปก่อนด้วย Unravel Earth กับ Pacific Chop ยังไงฮะฮาน่าโดนทางด้าน Exhaust ครับแล้วโซอี้แฟดมา triple kill ฮะมีฮิลเด้งจาก spell ที่พื้นนะมารัวๆแล้วแฟดตามเข้าไปโซอี้บอกว่าโซอันพาวไปแล้วไงฮะฉันหลับไว้ดีครับไปฮะ กลับมาสิหลับปั๊มครับและเสิร์ฟ kill ให้กับจาทูซัฟเฟอร์ไปฮะ Dominating 603 ครับ โอ้โหบอกเลยว่าไม่ค่อยงามเท่าไหร่ฮะ ได้กลิ่นแบบแปลกๆมาฮะตอนนี้ เอ๊ะอะไรไหมนะฮะ อะไรไหมนะเหรอก็ไม่ไงเพื่อนไม่ไหวแล้วฮะเลิกไฟทีครับทิชนาไม่ได้กล่าวนะฮะผมกล่าวเอง แต่ครับคือฟาร์มต่อไปมันก็ไม่ไหวครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ฮะ ไคสะได้มาเป็น Kraken Slayer แล้วครับ แล้วด้วยความที่ไคสาได้ของเร็วขนาดนี้ครับทิชนายังไม่มี magic item เลย เกมมาเล่นยากฮะสุดท้ายฮาน่าต้องเอาริฟไปปล่อยเลนบนครับเพื่อเร่งเอาเพจสักหน่อยฮะ เลนล่างได้ไป3เลนบนได้ไป2นะสำหรับฝั่งของ แครับแคครับแต่ฮาน่าครับเหมือนจะโดนดักลงหรือเปล่าโซอี้พอเราจำมาปาที่พิทเวลไป จุกหลอกไปหนึ่งทีฮะหลบทางด้านของเฮดิสตาไปได้แต่ข้างล่างมีการบวกกันเกิดขึ้นเป็นทางด้านป๊อปปี้ที่แฟดไปตบกลับมาด้วยทางด้านของทวิชาและ NPK ฮะโดนยิงฟรีสปอร์ตจากจาทูซัฟเฟอร์แล้วตายไปครับ สกอร์เริ่มไม่ดีเท่าไหร่ฮะตอนนี้เฟดซีลเข้ามาได้ลงไป1ช็อตนะที่ยูโทเมต้องกลับไปครับถึงจะมีอะไรเวลเอิร์ธมาแต่ตรงนี้ฮะเฟียจากทางด้าน ultimate ของเฮคาริมและสุดท้ายครับเกวนนี่ฮะโดนนาราทิพย์ solo kill ใน Realm of Death ตายไปครับไม่ใช่ดินอก Realm ดิผมดูผิดตรงนี้ฮะเอาตัดมาทีนึงครับปะปาส้มจุดนะ ไปโดนป๊อปปี้ดักหลงเพราะว่านี่ครับเขามีวอร์ดดักไว้ตรงนี้นะ ทำให้ความพยายามที่จะไปเก็บหลังบ้านนะครับ
Turret has been destroyed.
กลายเป็นว่าโดน ป๊อปปี้ไปเก็บนะฮะ สกอร์เริ่มไหลเป็นน้ำครับ โมเมนตัมเกมเหมือนจะเทไปที่ฝั่งของ RAP-CATS19 นะ เอายังไงต่อครับ เดินมาเหมือนจะไปจับเลนกลางฮะ แต่มุมเข้ามันไม่มีครับ แล้วเข้ามาแล้วกดทางด้านของริชาร์ดมา ตบแปดคือแต่ไม่ติดตันครับ ยังไงต่อชีวิตยูทเมตต้องสไลด์กลับขึ้นไปแล้วสุดท้ายฮะเป็น kill ของจาทูซัฟเฟอร์ legendary 803กับ700 bounty gold ฮะ โอ้มันหนักเหลือเกินครับ แล้วมังกรที่2ก็มาด้วยเป็น timing ที่โอนี่เดินมาอย่างไวฮะ แล้วดูฮะในป่ามีตวาดของฝั่ง ทางด้านของ วีตัวนี้ครับ NPK แฟดเข้ามา Depth Charge ไปแต่โดน ultimate ขอเอาป่ากลับบ้านครับ แล้วบอกเลยฮะ Secure Object ง่ายมากครับ ฮานะไม่ได้เล่นแล้วโดนแพดเดิลสตาร์ทหน้าไปฮะตามด้วย damage ปกติหนึ่งทีจากโซอี้ครับ Rampage ครับ โอ้โห ไม่ได้เล่นนะครับ บอกเลย
Hey guys, Archio here again. And since
แล้วไงต่อฮะ มีความพยายามจะมาแต่ว่าตรงนี้ครับฮานะยังไม่รู้ตัวครับว่ามีวอร์ดดักไว้ครับแล้วพยายามปัก control ward ไว้สุดท้ายครับต้องรีบ smite เลยครับไม่งั้นโดนขโมย buff แน่นอน เหมือนมีความพยายามจะมาเล่นที่ Rift นี้ครับ เหมยโกก็มาโซนวอร์ดไว้ในป่านะ ส่งให้จัสซูซัฟเฟอร์ดันกลางไปแล้วก็กลับไปเติมครับ ตอนนี้เลนล่างเป็น dead lane ไปแล้วนะต้องมาเล่นด้านบนครับกับตรงกลางโซอี้ปาซีเปอร์ทเวลดักไปแต่ว่า ราทิตที่กด ultimate ฮะก็ recall กลับบ้านนะเพราะว่าการตาย แล้วจะเล่นยังไงต่อครับฮานะตรงนี้ครับเจอว่าแล้ว โดนปลาหมอนมาใส่เกือบหลับนะฮะ ทีที่ยังไม่ง่วงนะ แล้ววาดนี้รู้สึกว่าจะไม่เห็นนะครับ control ward อ้าวมาตรงนี้ฮะบอกเลยว่าตบแปะอัดคือไม่ติดตันนะพยายามจะยื้อแต่ว่าโดนตรงนี้ครับมันไม่ไหวฮะทุกอย่างนะโดนว่าใส่โซอี้ unstoppable ไปแล้วสุดท้ายครับลาติโรสตายคู่ไปอีกหนึ่งคนครับ legendary ฮะ074แล้วครับตอนนี้ อีกหนึ่งตัวนี้จะกลายเป็นเบอร์โทรแล้วฮะ ขอใจเธอแลกเบอร์โทรได้หรือไม่ฮะ แต่ตอนนี้ขอเธอเด็ดกลางไปก่อนครับ
Red team's turret has been destroyed.
เหมือนว่า RAP-CATS19 ครับจะโกรธใครมาฮะโถมใส่แบบไม่หยุดจริงๆครับ ชวนไฟตลอดฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับคือเขา set up fight ได้ง่ายไงมีโซอี้มีป๊อปปี้ครับ มันชวนทะเลาะได้เรื่อยๆฮะ แล้วมอเตอร์ไคเซอร์ก็ไม่ต้องมาใครอยากมาก็มาไม่มาไม่มาก็ได้เพราะว่า กลายเป็นว่าบีบให้เรกตันออกจากเลนไปครับ คือเรกตันนี่คือ ไม่ได้แบบว่า under เท่าไหร่แล้วตอนนี้คือ2 kill นะแต่แบบว่าเขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าเพื่อนๆ dead lane กันหมดแล้วตรงนี้ฮะ เนี่ยเลนกลาง dead lane ไปแล้วครับเพราะว่า ถึงหน้า turret แล้วแล้วเลนล่างก็ turret ถึง tier 2แล้ว มีฮานะมาอยากจะไปเล่นป่าเขาครับแต่ว่าไม่มีอะไรให้เล่นนะแล้วโซอี้เดินมารอฮะ ปักหวาดไปแล้วไม่เห็นว่าเดินเข้ามาครับ ถ้ามังกร3ทางด้านของ TU ยังไม่ได้อีกผมว่าภาพมันเริ่มเลือนลางไป ตอนนี้โยนี้ยังไม่ได้อิมพอชิวโบเลยนะ แล้วเหมือนจะมีคนเล่นเฮกแฟตครับมุดมาข้างหลังครับมีการติ๊กเข้ามาแล้วปะปาส้มจุดโดนเคอไปหนึ่งทีกลางเซตที่พรีเซนต์ไว้แต่ว่าเราเก็ตจำไม่ได้และเป็น NPK ครับที่เสียสละชีวิตครับแจกเบอร์แทนนะ084ครับตามด้วยเบอร์อะไรครับทิ้งไม่ได้เลยนะ ยังไงต่อฮะ ตัวแทงไม่อยู่ครับเรตันอยู่ข้างบนครับ จะฝืนฟอสไฟที่เลนกลางหรือไม่ฮะ แต่เลือกที่จะไปติ๊กกระทืบเลนบนก่อนดีกว่าครับเกวนนี่พยายามจะรีบดันเข้า turret เพื่อไม่ให้เรตันได้ recall ทันและเฮคาริมโกดเดลที่ชาร์จมาตบแปะไปด้วยออริเทสแล้วตายคา turret แน่นอนฮะไม่ได้ออกครับ โอ้โหกดในตัดมาขนาดนี้เกวนนี่แค่โยน Obliterate ไปฮะ ขัดไว้ไม่ให้กลับบ้านครับ รักกันครับเล่นด้วยกันก่อนนะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ วันนี้ไม่ได้กล่าวไว้ครับผมกล่าวไว้อีกแล้วครับ แล้วค่อนข้างยากเหลือเกินครับตอนนี้ มังกรสามกำลังจะเกิดในอีกประมาณ40 วินาทีข้างหน้าครับ อ้าวแล้วนี่ฮะกดอีกเลยทิ้งมาแล้วรีด damage ใส่ไปแฟดไปยิงอ้าวแล้ว หยุดระยะไปก่อนครับ เกือบไปฮะ นะพยายามเดินตามมาแต่จะดีหรือเปล่าครับ ตอนนี้ timing มังกรที่3ฮะ น่าจะเสียมังกร3แน่นอนครับเพราะว่ามาโซนไม่ทันมา contest ไม่ได้อะ
Blue team has slain the dragon.
ตอนนี้ครับ เหมือนว่าต้องกด ultimate หนีไปครับตรงนี้ป๊อปปี้เข้าไปนัวไฟแต่สลีปี้ทับเบิลหลับไปที่ทางหน้าของทิศนาและปะปาส้มจุดครับบินไปก่อนนะ NPK พยายามจะ ultimate เพื่อยื้อเวลาไลฟ์แฟดออกมาแต่ว่าป๊อปปี้ตามไปด้วย Heroic Charge และสุดท้ายครับแลก kill กับมาแค่ดิเสียไปอีกหนึ่งครับขออภัยโซอี้แฟดตามขึ้นไปด้วย Spell Thief ที่เก็บมาจากพื้นนะและยังมีแฟดตัวเองให้เล่นอีกหนึ่งทีฮะระเบิด kill ว่า double kill ไปแล้วแต่รอบนี้โซอี้จะออกไงครับมีเพื่อนมารับแล้วซอฟต์วอตถ่วงเวลาไว้เพื่อน burst ให้เร็วหน่อยฮะเอาครับเป็นจาชูทัฟเฟอร์ที่ไล่นาทีออกไปได้ครับและโซอี้ไม่ตายฮะ โอ้โหอะไรกันครับนี่ฮิโรกิโทมาเอะเดินมาข้างหลังแต่ว่าไม่มีใครมาให้ skill หน่อยฮะแล้วเฟียเข้ามาด้วยที่เมจากเดวซิงชาร์จกับบอสอบชาโดฮะสุดท้ายครับโดนดราวซี่ครับเป็นสถานะหลับแล้วไม่ได้กลับไปยังจุดเริ่มต้นครับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะ โซอี้ครับ10-1-5กับ700 bounty gold ครับ นี่เขาแข่งเก็บสกอร์กับทางด้านของไคสาหรือเปล่าฮะ จาทุซัฟเฟอร์ก็10-04ฮะไล่เลี่ยกันครับไม่ขาดกันเท่าไหร่ฮะ
Time to get going.
จะยังไงต่ออุ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครอ่ะ ไคสาป่ะ ได้ยินเสียงยิงเป็นปืนกลเลยฮะ แล้วตอนนี้ครับ ไม่ต้องดู gold lead แล้วฮะหมื่นกว่าครับ พับสนามบุกขนาดนี้ฮะ ทางเดียวที่ต้องการสำหรับทางด้าน Titan of Universe ครับคือ การที่ ฝั่ง RAP-CATS19 นะพยายามแบบเล่นแล้วเล่นพลาดนั่นเอง จะเล่นพลาดด้วยสูตรไหนก็ตามแต่ศรัทธาปาสลีปี้ทับเบิลมาและอยู่ตรงนี้ครับตบแปรอัดคือไปครับโซอี้ legendary ฮะ กลายเป็นว่าฮานะไม่ได้เล่นนะครับ คือถ้าหลบสลีปี้ทับเบิลก็โดน Heroic Charge นะจากป๊อปปี้แล้ว พยายาม call เข้าบารอนชอทันทีนะสำหรับฝั่งของRAP-CATS19 นะ น่าจะเสียบารอนชอนะเล่นไม่ได้ครับไม่มีใครมา contest ด้วย ปาส้มจุดก็พยายามจะฟาร์มเอาของอะ เชียวกิโทเมะก็เอาของเช่นกันครับแล้วคู่ล่างและเลนล่างนาราทิพย์ก็ต้องมากันเกินนี่ครับแต่ว่าเข้ามา stun นะครับแล้วไงต่อฮะ บอกก็มาดีครับซื้อ space ให้เพื่อนเฉยๆฮะ ข้างบนจะไปต่อครับแต่ตรงนี้ฮะมียามเฝ้าฮะ
Standing still is more dangerous than moving forward.
เหมยโกะนี่ คือเฝ้าครับใครจะเข้ามาตบ Heroic Charge อัดคือหมดฮะ
Red team's turret has been destroyed.
เรียกว่า มีตัวอู้อยู่เลนล่างแล้วยิ่งมีรปภเฝ้าครับแล้วโซอี้ตรงนี้ครับปาซีเบเบิลไปครับหลับไปแล้วตัวแทงหลับไปแล้วตรงนี้เฟดฟิลมาได้ลงไปหนึ่งทีนาราทิพย์พยายามจะเข้าไปนัวอยู่ตรงนั้นแต่ว่าทุกอย่างที่ใส่เข้าไปครับมันละลายหายไปหมดเลยเพราะมันไม่เกิดอะไรขึ้นครับกลายเป็นว่าข้างหลังแตกระเบิดนะทิซาน่าไม่ได้ยิงครับพยายามอยู่แต่ว่าโอนี่เข้าไปยังไงฮะพยายามยิงแล้วโอนี่ไม่แตกแล้วนี่ฮะเดรสแกปออกมาครับสุดท้ายครับเป็นเอสนาทีที่24ครับตรงนี้แล้วน่าจะจบเกมได้แน่นอนนะเพราะว่ามีบารอนชอ buff มี minion ที่มีบารอนชอ buff แล้วก็ไม่มีใครมากันครับจบเกมแน่นอนครับผม ตกเป็นชัยชนะของทางด้านทีม Rap Cat 19นะผมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ โอ้โห เรียกว่า เป็นการเดินเกมแบบใส่สุดไม่ยั้งจริงครับสำหรับฝั่ง Rap Cat ฮะ ขอแค่มีของในเลนครับแล้วเสร็จแล้วครับการ set up fight ค่อนข้างง่ายฮะ Sleepy Trouble Bubble กับ Heroic Charge ที่เล่นกับคือนะฮะ ทำให้ฝั่งทางด้านของ Titan of Universe ครับที่ draft comp มา ว่าจะเล่นต้นเกมครับ แต่ว่าทางด้านของทริยาไปเสีย double buff ก่อนที่เลนล่าง แล้วก็เลยฟาร์มลำบากครับ ฟาร์มลำบากแล้วเลนบนเรงตันที่รอเล่นก็เล่นไม่ได้เนี่ยกลายเป็นว่าคู่ล่างที่ต้องการของก็delay time item ไปเรื่อยๆเลนกลางที่ไม่snowball เหมือนกันก็delay ออกไปเรื่อยๆกลายเป็น ไม่สามารถเล่นได้ครับผมภาพกลางเกมไม่มีอย่างที่คิดเลยก็นั่นแหละฮะจบกันไปเรียบร้อย วันนี้ก็คง2คู่แต่เพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะไปพากย์ที่หน้าเพจครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเป็นคู่รอบรองชนะเลิศนะ แล้วก็วันอาทิตย์รอบชิงชนะเลิศ ไว้เจอกันครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย